สวัสดีครับจ่าต่ายสายลุยนะครับ เดี๋ยว วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับ มาแนะนำวิตามินนะครับวิตามิน ที่ใส่ในน้ำนะครับ เพื่อจะเร่งรากนะครับ ไม่ใช่เร่งรากหรอกช่วยบำรุงมันที่ว่าไม้อ่อนแอ ไม้มีปัญหาแบบเหมือนคนป่วยมานะครับ เราใช้วิตามินตัวนี้ช่วยนะครับ รากจะออกได้ดีมากอย่างเช่น ต้นที่ผม จะนำเสนอนะครับ คือว่า ต้นนี้ผมได้ใช้ดิน สูตรดินของผมเองนะครับ ดูนะครับ สูตรดินของผมเองเนี่ยสูตรดินนี้นะครับ สูตรดินนี้มีอะไรบ้างครับ ผมเคยได้บอกไปคลิปเมื่อครั้งที่แล้วแล้วนะครับ ลองมาใช้กับต้นนี้กับที่ว่าต้นนี้มี เจ้าต้นบอนไซมะพร้าวต้นนี้นะครับ มาดู เขามีปัญหาระบบรากนะครับ จากที่เจ้าของเก่านะครับ ได้มาไว้คือเขาทาแลกเกอร์ไปบางๆเลยครับ แต่ว่า มันก็มีปัญหาต่อ ถ้ารากเขาหมดไปเนี่ยรากฝอยไม่มีหาอาหารแล้วเนี่ย พอรากฝอยไม่มีหาอาหารแล้วเนี่ย ต้นไม้ก็จะค่อยๆน็อกตายไปเรื่อยๆนะครับ แต่ผมอะ ได้นำต้นไม้ต้นนี้มาเปลี่ยนดินใหม่นะครับ มาเปลี่ยนดินใหม่ มาเปลี่ยนดินใหม่ เปลี่ยนดินใหม่ ใช้วิตามินลดเพื่อให้เร่งรากออกมาดูซิว่ารากมันจะออกมาเยอะไหมเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ดูใกล้ๆกันเลยอ่ะ ผมไปเปิดน้ำแป๊บนึง เราตรงนี้ออกเลยนะ ที่ผม ห่อไว้เพื่อจะใส่ดินนะ มีคมมาก อันนี้เป็นถังน้ำประมาณ4 ลิตรครึ่งนะครับ ที่ผมตัดมาเพื่อมา ห่อดินเอาไว้เพื่อว่าไม่ให้ ดินได้ออกไปนะครับ ดินได้หลุดออกไป นะครับ เดี๋ยวเราจะล้างดูเลยนะครับ ล้างให้เห็นเลย เก็บวิตามินผมก่อน ล้างดูให้เห็นเลย ผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันเนี่ย เรามาดูกัน ว่ารากจะขึ้นเยอะไหม อุ้ยน่าจะเปื้อน โอ้โห ใช้ได้ เก็บดินก่อน ใช้ได้ครับใช้ได้ โอ้ โอ้ my god มาดูกันนะครับมาดูกัน สงสัยต้องเอาไว้ในนี้ ดูกันเลย อยากให้เห็นนะครับอยากให้เห็น อยากให้เห็นรากใหม่หรือเปล่า นี่นะครับนี่นะครับ โอ้โหรากออกมาเยอะจริงครับ นี่รากใหม่นะครับเส้นนี้ สุดยอด อุ้ยรากใหม่ออกครับรากใหม่ออกนะครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อ รากใหม่จะยาวขนาดนี้ ที่ผมปล่อยไว้หลายเดือนเหมือนกันเนี่ยผมไม่คิดว่ารากใหม่จะยาวแทงได้มาได้ไวขนาดนี้ โอ้โห รากใหม่ออกเยอะมากครับ เยอะจริงอะไรจริง โอ้โห จากรากที่ทาแลกเกอร์ไว้นะครับ รากที่ทาแลกเกอร์ไว้แทงทะลุออกมานะครับ กลายเป็นรากคุมกะลาได้สวยเลยนะครับต้นนี้ งดงามมากครับ งดงามจริงๆครับต้นนี้โอ้โห นี่นะครับรากเดี๋ยวไม่เห็น เห็นไหมครับรากเส้นนี้นี่ สวยจัด สวยจัดครับสวยจัด โอ้โห งามแต้ๆงามแต้ๆ ใช้ได้เลยนะครับรากแทงออกมาใหม่เยอะเลยนะครับ ตามโคนนะครับ ต้นนี้คอสวยครับคอใหญ่ครับ เดี๋ยวปิดน้ำสักครู่ครับ นะครับ มาดูกันนะครับ นี่ครับ รากครับเส้นนี้ออกมาใหม่เหมือนกันนะครับ ออกมาใหม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับออกมาใหม่ครับ ยาวมาเลยนี่ก็เส้นแทงนี้ออกมาใหม่เหมือนกันนะ เส้นนี้แทงออกมาใหม่เหมือนกัน นี่แทงออกใหม่นี่แทงออกใหม่เหมือนกัน โอเคนะครับ อยากให้ดูกันไว้นะครับ ของแท้นะครับวิตามินตัวนี้ นะครับ นี่ครับ ทีเด็ดครับสูตรระเบิดรากครับเร่งรากเลยครับ เดี๋ยวจะจัดลงกระถางใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผมถ้าใครอยาก จะได้สูตรวิตามินทักเข้ามาครับ ชื่อเฟซนะครับจ่าต่ายสายลุยนะครับชื่อ Facebook นะครับจ่าต่ายสายลุยทักเข้ามาเลยครับ นะครับเดี๋ยวจะตอบคำถามให้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ